ก็วันนี้เราก็จะมาบอกวิธีออกทุกเลเวลเลยใน Depths of Reality โอเค ไปดูกันเลยตอนแรกก็จะเป็นเลเวล0แบบใหม่เนาะเลเวล0แบบใหม่มันจะมี2ทางออก คือทางออกแรกจะพาไปเลเวล-1กับทางออกที่2จะพาไป เลเวล1ก็ทางออกผมจะบอกทางออกไปเลเวล-1ก่อน ก็คือทางออกไปเลเวล1จะอยู่ตรงห้องบอส ใช่ บอสไอ้ตรงที่มันจะเป็นไอ้ใส่ผ้าปิดตา ให้คุณเดินไปข้างหลังมัน ซึ่งปกติห้องมันจะโดนล็อกพิกล็อก แต่ว่ามันจะมีคนเปิดให้อยู่แล้ว หรือสักอย่างก็ให้คุณโดดไปที่หลุมเลย แค่นั้นคุณก็จะไปที่เลเวล-1ไป เดี๋ยวไปดูทางออกหลักกันเลย ก็ต่อไปนี้ก็คือทางออกหลักเนาะ ทางออกหลักเนี่ยให้คุณเดินไปเรื่อยๆจน เดินไปเรื่อยๆแบบนี้ แล้วก็ให้มันจะมีตรงมุม คุณก็เลี้ยวมุมไปก่อน นี่ แล้วก็เดินไปตรงประตูตรงนั้น เปิดประตู แล้วก็มันจะมีอีกทางหนึ่งก็เปิดประตูอีก แล้วมันจะมีทางข้างหน้าให้คุณเปิดประตูแบบซ้อนกันหลายๆชั้น มันจะมีตรงหลุม เดี๋ยวก่อนเลย แล้วก็คุณก็ตรงหลุมเนี่ยให้แดชไปเลย ใช่ แดชไปเลย แล้วคุณก็จะมาสามารถมาตรงทางออกหลักได้ ซึ่งทางออกหลักมันจะเป็นประตูสีเทาที่จะอยู่ตรง แถวเสา นี่เนาะ ก็ไปเลย ไปเลเวล1ก็ต่อไปเนาะก็คือเลเวล1เลเวล1เนี่ยจะมี2ทางออกเหมือนกัน คือไปเลเวล 1.1 กับไปเลเวล2เลย คือให้คุณมาตรงโถงตรงกลางก่อน ให้เดินผ่านไอ้ชั้นบนที่เป็นห้องล็อกเกอร์ หรือว่าห้องล็อกเกอร์ทำไมมีแค่ล็อกเกอร์เดียว โอเค แล้วก็เดินไปทางนี้ นี่มันจะมีตรงกลาง โซนตรงกลางที่เป็นโซนใหญ่ๆที่จะมีชั้นวางเยอะๆ คือตรงนี้จะเอาไว้เข้าเลเวล 1.1 คุณเห็นชั้นบนสุดไหมนะ นั่นแหละ ให้คุณปีนตรงเสา ไม่ใช่เสาสิ เป็นชั้นวาง คือปีนขึ้นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงชั้น3แล้วค่อย dash ใช่ แล้วคุณก็จะเห็นหลุม ซึ่งจะพาไปเลเวล 1.1 แต่ว่าผมจะรีวิวไปทางไปเลเวลหลักก่อน แล้วค่อยมารีวิวพวกเลเวลย่อยๆ อีกที โอเค ไป เราไปดูทางเลเวลหลักกันเลย คือทางเลเวลหลักเนี่ย ต่อไปก็คือให้คุณลงมาชั้น2เนาะ เดี๋ยว ไปโดดให้ได้ดิวะ โอเค ก็ไปชั้น2เนาะ แล้วหลังจากนั้นให้คุณ มันจะมีทางอยู่ ให้คุณพยายามโดดมาแบบผม นี่ มันจะทางประมาณนี้เนาะ นี่ ก็แบบนี้ แล้วก็ให้คุณขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็มันจะมีทางลง ไปตรงมอน ให้คุณพยายามผ่านมอนไปให้ได้ ซึ่งไอ้ตรงมอนตัวนี้เนี่ย มันจะไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ ก็ให้เดินผ่านจนกว่าจะถึงตรงข้างบนท่อแบบนี้ แล้วก็เข้าไป มันอาจจะมีเสียงหลอนๆหน่อย แต่ว่าไม่มีอะไรหรอก เดินไปเรื่อยๆ แล้วคุณก็จะเจอกับประตู แล้วก็มันก็จะพาเราไปเลเวล2เนาะ โอเค ก็มีประมาณนี้เนาะ สำหรับเลเวล1 ไปเลเวล2ก็ต่อไปก็คือเลเวล2เนาะ คือผมเคยรีวิวไปแล้วในคลิปก่อนวิธีหาทางออกทุกด่าน แต่ว่า มันไอเลเวลนี้มันง่าย คือมันไม่ได้อะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นคุณแค่เดินตรงไปทางนี้เรื่อยๆ คือแค่เดินตรงไปเรื่อยๆ เดินตรงไปเรื่อยๆเลย ถ้าเจอมอนหรืออะไรคุณก็แค่พยายามหลบเลี่ยงมัน อย่าไปสู้กับมัน เพราะว่ามันตีแรงแล้วก็มันไม่ได้ มันโหดอะ มันโหดสำหรับผู้เล่นมือใหม่อยู่ ก็ให้คุณเดินไปเรื่อยๆเนาะ จนกว่าจะเจอลิฟต์ เจอลิฟต์คุณก็แค่เข้าไป แค่นี้คุณก็ผ่านเลเวล2แล้ว ก็มันมีแค่ทางออกเดียวเนาะ ต่อไปก็เป็นเลเวล3แบบใหม่เนาะ เลเวล3แบบใหม่มันจะมีทางออกแค่ทางออกเดียวเนาะ แต่ว่ามันจะมีเลเวลแบบเลเวลลับอยู่ จริงๆมันไม่ลับหรอก มันเป็นเลเวลย่อย แต่คือให้คุณเดินมาทางนี้ แล้วก็ตรงไปเรื่อย คืออันนี้ผมแนะนำทางแบบทางปกติ นี่เปิดประตูไป แล้วก็เปิดประตูไปข้างหน้านี้ นี่เปิด แล้วคุณก็เลี้ยวซ้ายไปตรงคุก ก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรนะ เพราะว่าของมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ ให้ไปหาเอาเลเวลอื่นดีกว่า ก็เดินไปเรื่อยๆเนาะ คุณก็จะเห็นตรงประตูอีกอัน ก็เปิดประตู แล้วก็เปิดทางนี้ แล้วก็คุณก็จะถึงห้องสีม่วง เพราะว่ามันมีแสงสีม่วง ก็เดินตรงไปเรื่อยๆ นี่ แล้วก็เปิดตรงนี้ แล้วก็เลี้ยวไปทางขวา ใช่ แค่นี้ แล้วก็ตรงไป คือไม่ต้องไปสนใจอุปสรรคอะไรหรอก มันไม่ได้อะไรขนาดนั้น โอเค คุณก็จะมาตรงห้องโถงเวทีใหญ่ๆเนาะ ก็ให้คุณเลี้ยวขวาอีกรอบหนึ่ง มันจะมีทางขึ้นอยู่ข้างบน นี่ให้คุณเดินไปเรื่อยๆ ผ่านคอนเทนเนอร์แดง นี่ หลังจากคอนเทนเนอร์แดงอันนี้แล้ว มันจะมีทางขึ้นที่เป็นบันไดอยู่ข้างบน ก็ให้คุณขึ้นไปเลย นี่คุณก็เปิดประตูตรงนี้ แล้วก็ตรงไปข้างหน้ามันก็จะมีประตูอีกอัน แล้วข้างหน้านี้ก็จะมีห้องเป็นเหมือนห้องปั่นไฟหรืออย่างผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็คือมันจะมีมอนที่เป็นโฮแมนอยู่ แต่ว่ามันไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นอะคือเราสามารถวิ่งหนีมันได้ง่ายๆอะ ก็แค่เดินไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้ ให้คุณเดินเข้าไปในท่อเลย เพราะว่าย่องในท่อกับเดินในท่อมันก็ทำได้ แล้วหลังจากนั้นพอคุณถึงตรงนี้แล้วมันจะมีทาง แล้วจากนั้นคุณก็ต้องไปสู้บอส หลังจากที่คุณโดนเขาลักมา เขาลักคืออะไร ช่างมันเถอะ หลังจากที่คุณโดนเขาลักมา เราก็จะ stamina น้อยเนาะ แต่ก็ไม่ต้องไปเป็นห่วง หลังจากไปสู้บอส คือให้คุณใช้วิธีแบบผม แล้วคือกำลังเดินอยู่ แล้วคุณก็ดื่มน้ำอัลมอนด์ไปด้วย นั่นจะทำให้ตอนที่กำลังจะขึ้น cutscene แล้วคุณพอกำลังดื่มใน cutscene ปุ๊บ energy คุณก็จะเต็ม ไม่เชิงเต็มหรอก เขาเรียกว่ากรอบขอบมันหาย ประมาณนั้น แล้วคุณก็ต้องสู้กับบอสลูซี่ ซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้ว คุณก็ลองไปหาดูแล้วกัน ก็หลังจากสู้บอสได้แล้วเนาะ คุณก็ต้องเดินไปเรื่อยๆจนถึงลิฟต์ แล้วก็รอลิฟต์ขึ้น แล้วพอลิฟต์มา คุณก็ขึ้นไป แล้วหลังจากนั้นพอคุณขึ้นลิฟต์มาแล้ว มันก็จะรี stamina ให้อัตโนมัติ นี่คือคุณไม่ต้องกินก็ได้นะ จริงๆสู้บอสแบบปกติก็ได้ แล้วก็ให้คุณออกมาจนถึงคุณจะเห็นประตู แล้วก็เดินเข้าไป คุณก็จะไปเลเวล4ก็เลเวล4จะมี2ทางออกเนาะ ทางออกแรกจะไปห้างสรรพสินค้าอะไรก็ไม่รู้ ทางออกที่2จะพาไปห้องมืด เพราะว่าไอ้ตรงโรงแรมอะมันเหมือนโดนลบไป เหมือนเขาจะเอาไปรีเมคหรืออะไรสักอย่าง แต่ก็มี2ทางออกเนาะ โอเค ทางออกแรกจะเป็น นี่ ให้คุณเดินมาทางนี้ แล้วก็ เดี๋ยวก่อน ไม่ ทางออกแรกผมขอเอาเป็นนี่แล้วกัน ทางออกแบบเลเวลห้างสรรพสินค้า คือให้คุณเดินมาตรงเสาตรงนี้มันจะมีทางเข้าเข้าไป แล้วก็หาตรงที่เสาลง มันจะมีห้องสีม่วง ถ้าคุณเข้าไปตรงประตูนั้น คุณก็จะไปโผล่เลเวลห้างแล้วกัน ผมขี้เกียจเรียกว่าอะไร แล้วถ้าคุณมาทางตรงข้ามกับไอ้ตรงเสา คือตรงที่มีสามเสาเสาที่คุณไปตอนแรก แล้วก็ให้คุณเดินมาทางนี้ แล้วก็เข้าทางแยกตรงนี้ แล้วก็เข้าทางนี้ นี่ แล้วก็เข้าทางนี้ แล้วก็เข้าไปทางนี้ แล้วก็เดินไปทางนี้ แล้วก็เดินไปตรงที่มีคอม หลังจากนั้นเดินไปตรงที่มีโต๊ะ แล้วคุณก็จะเห็นไอสภาพโรงแรมเก่า แต่คือคุณจะถูกวาร์ปไปที่เลเวล6ก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับเลเวล4ไปเลเวล6กันเลย ก็เลเวล6เนาะคุณต้องเตรียมไฟฉาย แล้วก็เดินตามทางนี้มาเลยมีทางออกเดียว ก็เดินมาทางนี้จะเห็นหม้อแปลงอะไรสักอย่าง เดินมาทางนี้ นี่ไปทางนี้ แล้วก็จะขึ้นมาจะเห็น exit ปลอม ซึ่งไม่ใช่เป็นห้องโง่ๆแล้วก็เดินไป นี่ แล้วก็เข้าทางนี้จะมีรูแคบๆ เดินเข้าไปเลย นี่รูตรงนี้เข้าไปเลย นี่แล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวขวา มาทางนี้ไปประตูตรงนี้ ไม่มีประตูด้วยซ้ำแล้วก็เลี้ยวขวา แล้วก็มาห้องตรงนี้ แล้วก็ไปประตูตรงนี้ แล้วก็เลี้ยวขวาอีกที คุณก็จะเจอกับทางออกไปเลเวล7ก็ผมแนะนำว่าอย่าอยู่เลเวลนี้นานเลย มันกิน stamina คุณเยอะมาก ก็ต่อไปก็เป็นเลเวล7เนาะ คือผมลืมทำคลิปตอนที่มันอัปเดตมาใหม่ เพราะว่าผมหาอาวุธนั้นไม่ทัน คือมันหายากมาก โอกาส drop แค่5%เองมั้งโอเค ให้คุณเดินมาทางนี้ไปเรื่อยๆ คุณจะเห็นถ้ำขนาดใหญ่ ให้คุณเดินไปตรงนั้นเลย แล้วพอคุณไม่ มันไม่ใช่ถ้ำเอาจริงๆ ก็ให้เดินไปเรื่อยๆ ก็ระวัง The Thing ด้วยที่เขาsummon มา คือ The Thing มันถูกเปลี่ยนใหม่ แต่ผมไม่ได้รีวิวก็ขอโทษด้วยกัน แล้วก็ให้คุณเดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะเห็นตรงที่สูงๆตรงนั้น แล้วก็เดินไป แล้วมันจะมีถ้ำคุณก็เข้าไปเลย เพราะว่ามันมีทางออกเดียวไปเลเวล8ก็ต่อไปนี่คือเลเวล8เนาะ ให้คุณเตรียมไฟฉายอีกแล้ว แล้วก็ให้คุณเดินไปทางนี้ เลี้ยวซ้ายไปทางตรงหลุม ไม่ใช่หลุมดีรูตรงนี้ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ ให้เดินไปเรื่อยๆ ผมแนะนำให้ใช้ไฟฉายนะ เพราะว่าไอของอย่างอื่นมันให้ไฟก็จริงแต่มันไม่ให้ไฟด้านหน้า แล้วก็เดินตามทางไปเรื่อยๆ มันจะมีทางแยก ให้คุณทางแยกนั้นคุณตรงไปด้านหน้าทางของทางแยกเลย ไม่ต้องเลี้ยว แล้วหลังจากนั้นก็คุณมันจะมีทางสองทาง นี่คุณก็เลี้ยวขวาไปเลย แล้วหลังจากนั้นก็เดินไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะเห็นแสงไฟ นี่เดินไปเรื่อยๆ นี่หลังจากคุณเห็นแสงไฟแล้วก็ให้เดินมันจะมีเดินขึ้นไปตรงนั้น นี่ทางขึ้น แล้วก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆ นี่เนาะ มันจะมีสะพานใช่สะพาน นี่สะพานตรงนี้ แล้วหลังจากสะพานนี้คือคุณต้องรีบวิ่งไม่งั้นคุณโดนScream Stealer ฆ่าตายแน่ มีเป็น10ตัวคิดดูดิต้องมากันเป็นฝูงอ่ะ โอ้โห แต่โชคดีที่ AI ของมันไม่ได้ฉลาดมาก แต่คือมันมาเข้าประชิดตัวคุณได้อยู่ดีนะ แต่คือมันวิ่งช้ากว่าคุณแน่นอน แล้วก็ให้ข้ามมาสะพานตรงนี้ นี่ แล้วก็เดินมาตรงนี้ แล้วให้คุณไปทางนี้ นี่ ทางนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าคุณเห็นเสายักษ์ แล้วก็ให้คุณจะไปทางไหนก็ได้นะ แต่ผมแนะนำให้ไปทางขวามันจะเร็วกว่า แล้วก็ให้คุณเดินตามทางไปเรื่อยๆเนาะ ก็อย่าไปสนใจมอนที่อยู่ข้างๆ คือมันอาจจะน่ากลัวจริงแหละ แต่เขาเปลี่ยนเสียงน่ากลัวแล้ว แต่ก่อนเสียงน่ากลัวนี่ทำเอาตกใจอะคิดดูดิ แต่คือเขาเปลี่ยนใหม่แล้วล่ะ โอเค ก็เดินต่อไปเรื่อยๆเนาะ นี่เดินต่อไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะเห็นแสงสีม่วง ใช่ พอคุณเห็นแสงสีม่วง คุณก็จะไปเลเวลที่9 ก็หลังจากที่คุณมาเลเวลที่9เนาะก็ให้เดินไปทางนี้จากจุด spawn นะ แล้วมันจะมีทางตรงนี้ก็เลี้ยวขวาไปเลย ก็มันจะมีเนินขึ้น ก็คุณก็เดินเนินขึ้นไปเลย มันจะมีมอนอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้เยอะเท่าเลเวล8ที่เป็นแบบหาผีเลย ตรงนี้ก็จะมีมาแค่ตัว2ตัว แต่ก็คือมันเดินตามคุณได้อะก็ให้ไปเรื่อยๆเนาะ จนถึงตรงนี้ แล้วก็ ให้เลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายก็ได้นะ เพราะว่าทางมันจะไปทางเดียวกันอยู่ดี คือมันจะมีจุดจบทางเดียวกัน ก็ให้คุณเดินไปเรื่อยๆเนาะ นี่ทางนี้ แล้วก็ไปทางนี้ คือมันจะเป็นสี่เหลี่ยมอะใช่ ให้ทางถนน ก็อย่าไปสนใจทางข้างๆนะ มันไม่มีอะไรหรอก แล้วก็มาทางนี้ นี่ แล้วคุณก็จะเดินมาตรงนี้ ก็ตรงกลางของด้านบนนี้มันจะมีทางไปต่อ ซึ่งคุณก็ต้องระวังด้วย เพราะมันจะมีไอมอนสี่ขาจากเลเวล1แล้วตรงทางสุดท้ายคุณก็จะเจอกับบางอย่าง ก็ให้คุณเดินไปเรื่อยๆ ทางนี้เดินตามแสงไฟไปเรื่อยๆเลย นี่ หรือไม่ก็เดินตามทางตรงพื้นไป ก็แนะนำให้เอาไฟฉายมาด้วยเนาะ หรือว่าไม่ต้องก็ได้ เอาจริงๆตามทางไฟก็จบแล้ว โอเค แล้วก็เดินข้ามไม้ตรงนี้ นี่ คุณก็จะเห็นประตูมาจากลางๆ จริงๆก็ไม่ลางอ่ะ มันยังไม่เห็นเลย โอเค แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ นี่ แล้วคุณก็จะเจอแสงไฟ แล้วจากนั้นคุณจะเจอมอนวิช คือโคตรโหด โคตรอันตราย โอ้โห ทีโพสเลยด้วย โอ้โห รีบเข้าประตูเลย ไม่งั้นคุณโดนมันเตะแน่ แล้วหลังจากนั้นคุณก็จะไปเลเวล10 โซน1และ2 โอเค ต่อมาก็คือเลเวล10เนาะ เลเวล10เนี่ยมันจะมีทาง2ทาง ซึ่งมันก็จะไปบรรจบที่ภูเขาเดียวกัน แต่ว่าผมจะเอาทางตรงเลยแล้วกัน ทางด้านหน้าที่เราเกิดเลย ก็ให้คุณขึ้นมาตรงเขาตรงนี้เนาะ ก็มันจะไม่มีมอนหรืออะไรมาฆ่าคุณแน่นอน โอเค แล้วก็ลงจากเขาทางนี้ นี่เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็ลงจากเขา คือให้เดินตามเส้นทางไปเรื่อยๆ คุณก็จะไม่หลง แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ ก็เลเวลนี้ก็ไม่ค่อยมีของดีเท่าไหร่ ไปหาจากเลเวลอื่นอย่างดีกว่าเลย ก็นี่เนาะ เดินไปเรื่อยๆ นี่ คือให้คุณเดินตามทางไปเรื่อยๆเลย แล้วมันจะมีจุดหนึ่งที่ผมจะบอกให้เดิน เลาะไป โอเค แล้วก็เดินทางนี้ ก็ไม่ต้องเดินในทางขึ้นตรงนี้นะ เดินไปตามทางปกติเรื่อยๆ นี่ แล้วคุณก็จะมาเห็นภูเขา คือภูเขาตรงนี้เนี่ย ถ้าคุณขึ้นไปคุณโดนลูกศรยิงรัวๆ คือยิงรัวๆจนตายเลย ผมบอกเลย แต่ก็คือยังไม่ถึงภูเขานั้น เพราะฉะนั้น นี่คุณก็จะต้องข้ามลำธารไป ซึ่งน้ำไม่เป็นอะไรกับเรา เราเดินได้น้ำได้โคตรโหด แล้วก็แต่ว่าไม่ใช่อะไรเนาะ แล้วก็เดินตามทางไปเรื่อยๆ นี่ คุณก็จะเริ่มเห็นภูเขาแล้ว แต่ผมไม่ได้ปรับกราฟิกสูงไง ผมก็เลยอาจจะไม่เห็น นี่เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ ก็มีต้นไม้แล้วก็มีเสียงฝนตก โอเค นี่เนาะ แล้วก็ ตรงนี้จะมีภูเขา อย่าเข้าไป ผมบอกแล้ว คุณจะโดนลูกธนูเป็นนับสิบนับร้อยยิงจนตายเลย แล้วคุณวิ่งหนีไปไหนไม่ได้ด้วย ให้คุณเดินเลาะภูเขาเข้าไป เข้าไปในป่าตรงนี้ จนกว่าจะติด barrier ป้องกันอ่ะ แล้วคุณก็จะขึ้นมาตรงเขาตรงนี้โดยที่ไม่โดนลูกธนูยิงตาย หลังจากนั้นให้คุณตามทางนี้มาเลย ตามทางไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงโซนที่2 ไป เราตัดไปโซนที่2กันเลย นี่คือโซน2เนาะก็จะไม่มีต้นไม้ละแล้วเสียงเพลงก็จะเปลี่ยนไปด้วยโอ้โหน่ากลัวน่ากลัวแต่คือมันก็จะไม่มีมอนอะไรฆ่าเรา ก็ให้คุณเดินไปเรื่อยๆเนาะจนกว่ามือคุณจะไปอยู่บนหัวคุณเอาง่ายคือมันจะมีท่าอะไรสักอย่างทำให้คุณเดินช้าลง และคุณจะ ล้มสับประงกที่พื้น และจากนั้นคุณจะลุกขึ้นมาแล้วก็จะมีหน้าคุณจะลดลงแต่คุณอย่าไปกินน้ำอัลมอนด์นะห้ามใช้น้ำอัลมอนด์เด็ดขาดเพราะว่ามันจะเติมให้เราทีหลังแต่คือในเคสนี้คือผมเดินไปเรื่อยๆแล้วผมใช้มีดแล้วมันทำให้เดินเร็วเกินจนไปเข้าประตูมิติจนทำให้ stamina ผมไม่รีแต่ของคุณคือถ้าคุณขึ้นไอ้ตรงโดนกิน stamina แล้วให้คุณเดินไปเรื่อยๆ เดินปกติก็ได้หรือแต่มันอาจจะใช้เวลานานแต่คือเดินไปเรื่อยๆแต่อย่าเร็วแบบผมนะแต่ถ้าเร็วแบบผมมันจะไม่เอา stamina คืนให้แต่ถ้าเราล้มสลบไปเลยอ่ะมันจะเอา stamina ให้แต่คือ แล้วมันก็จะ warp เราไปด้วยแต่คือผมเข้าประตูมิติไปก่อนก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเนาะ โอเคก็เลเวลนี้มันก็ถูกรีเมคเนาะก็ ไปโซนต่อไปของเลเวล10โซนที่3ก็เลเวล10โซน3จะไม่มีอะไรมากเนาะก็มีแค่ทางออกเดียวโอเคไปหลังจากที่เราเกิดแล้วก็เดินตามทางไปเรื่อยๆนี่เนาะ เดินตามทางไป ก็คุณก็จะเห็นหมู่บ้านเนาะตามประวัติ backroom แล้วที่ผมไปอ่านมาคือมันมีตัวสร้างหมู่บ้านแต่ผมไม่รู้ว่าหายไปไหนอาจจะโดนอากอสตบไปละ ก็ให้เดินไปเรื่อยๆเนาะมันจะมีทางซ้ายตรงหอคอยก็เลี้ยวไปเลยตรงนั้นแต่ว่าให้คุณเดินไปก่อน นี่เนาะ นี่คุณจะเห็นหอคอยแล้วก็มันจะมีทาง ก็ให้คุณเลี้ยวซ้ายไปเลยนี่ทางนี้ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆคุณก็จะเห็นตรงโซนหอคอยอีกนแล้วก็มันจะมีทางแล้วก็คุณก็เลี้ยวมา นี่เดินตรงไปเรื่อยๆ ก็มันก็จะไม่มีอะไรเนาะของก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ก็มีน้ำอัลมอนด์เกิดอยู่ก็ดีมั้งเพราะว่าเลเวลอื่นน้ำอัลมอนด์อาจจะเกิดยาก โอเคก็ให้คุณมาทางนี้เนาะ นี่เดินตรงไปเรื่อยๆมันจะมีทางเลี้ยวถ้าคุณเลี้ยวไปทางนี้แล้วก็เดินมาทางนี้ คุณก็จะเห็นถ้ำที่มีประตูเนาะก็เดินเข้าไปเลย คุณก็จะไป เลเวลที่11เลเวลสุดท้ายแล้วของไออันหลักนะ โอเคก็เลเวล11เนาะคือมันจะมีทางที่เป็นทางบันไดแต่ว่ามันอยู่ตรงจุดเกิดอันนี้แล้วผมขี้เกียจรีวิวก็มันจะมีอีกทางหนึ่งก็หลังจากที่ผมไปดูไอ้อันนี้แล้วก็ให้คุณเดินมาตรงทางตรงกลางเนาะก็มันจะมีถ้าคุณเกิดอีกที่มันจะมีทางพาไปตรงกลางอยู่มันจะเป็นตึกแล้วก็เป็นไม้พาไปสองที่นี่เนาะตรงกลาง ก็หลังจากคุณมาทางตรงกลางแล้วให้คุณเลี้ยวซ้ายเนาะแล้วมันจะมีทาง ไม้อยู่ให้คุณกระโดดมาให้ได้หรือแดดแล้วก็กระโดดมาทางนี้นี่ กระโดดมาทางนี้แล้วก็ โดดลงไปตรงนี้นี่คุณจะเห็นตึกไม่ใช่ตึกดิถนนด้านล่างก็ไปเดินไปตรงถนนพอสุดถนนแล้วคุณจะเจอกับประตูสีขาวๆซึ่งมันจะพาคุณไปเลเวล0เพราะว่ามันเป็นเลเวลสุดท้ายแล้วก็เดินไปเรื่อยๆเนาะโอ้ยเดินติดโอเคแล้วก็เดินไปเรื่อยๆมันก็ระวังกัมมันตภาพรังสีด้วยเพราะว่าเลเวลนี้มีก็ต้องใส่ชุดป้องกันนะเนาะ นี่เนาะ สีขาวๆแล้วก็เดินเข้าไปคุณก็จะไปเลเวลที่0ไปจะเป็นการรีวิวหาทางออกจากเลเวลติดลบเนาะก็เลเวล-1โดดลงไปที่ The Void เลย คุณก็จะไปเลเวล-2จบ โอเค หลังจากที่เรามาเลเวล-2ได้แล้ว เราก็จะอยู่ใน The Void เนาะ และพอเราอยู่ใน The Void เราก็แค่หาไอ้ตรงนั้นนี่เดินไปเลย เดินไป แล้วเราก็จะ เข้าไปในเลเวล-2เดิน โอเค นี่เนาะเลเวล-2คือแบบโคตรอลังการ โคตรของโคตรอลังการ แล้วก็เดินตามทางนี้ไปเลย นี่ เดินไปต้นไม้ตรงนั้น แล้วคุณก็จะเห็นมันจะเป็นแสงเหมือนตอนที่อยู่ใน The Void ก็ให้คุณเดินเข้าไปเลย นี่เนาะ โดด ตูมอ้าวไม่ตูมโอเค ตอนนี้คุณก็ต้องระวังหินเนาะ เพราะว่าถ้าคุณโดนทับ โดนกระเด็นตกลงไปตายทันที มีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้น ผมบอกเลย แต่มันจะไม่วันหินนะ แต่คือมันจะผลักคุณกระเด็นเลย ก็ให้ขึ้นมาตรงหินสีดำตรงนี้เนาะ นี่ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ นี่ แล้วหิน เราก็ล่อหินให้มันตกลงมาก่อน แบบนี้ นี่ โอเค แล้วก็ล่อมาทางนี้ แล้วคุณก็เข้าไปใน ซอกตึกที่มีแท่นบูชาอีก โอเค แล้วก็เลี้ยวมาทางนี้ นี่ แล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆ แล้วมันจะมีทางเข้าอยู่ นี่ทาง นี่ตรงนี้เนาะ ก็มันจะมีรอให้อยู่ ซึ่งผมขี้เกียจอ่าน เพราะฉะนั้น ขึ้นลิฟต์ไปเลย นี่ เราก็จะมาตรงลิฟต์เนาะ โอเค แล้วเราก็ มาตรงลิฟต์ ก็หลังจากที่ลิฟต์ลงมาแล้ว ซึ่งใช้เวลาอย่างนานเลย ก็ไม่ได้นานขนาดนั้นเราแค่30วินาที โอเค คุณก็ต้องเดินตามทางนี้ไปเนาะ ก็ผมอาจจะไม่ได้ปรับกราฟิกดีขนาดนั้น มันก็เลยทำให้เห็นแต่สีดำๆแล้วมันก็จะมีบันไดตรงนี้ คุณก็โดดลงไปเลย คุณไม่ต้องห่วงเรื่อง fall damage เพราะว่าตรงนี้จะไม่มี fall damage ให้ นี่ แล้วก็ตรงนี้ คือตรงนี้มันอาจจะมีหมวกอยู่นะ คุณก็สามารถหาเก็บได้ ซึ่งผมรีวิวไปแล้วในคลิปเลเวล-2ก็ลองไปหาดูเลย คุณก็ต้องขึ้นมาตรงนี้เนาะ ตรงบันได นี่ แล้วมันก็จะมีตึกอันที่2นะ ไม่ใช่อันนี้ นี่ เข้าไปตรงตึกตรงนี้ มันจะมีปุ่มให้กด คุณก็กดปุ่มแรก นี่ แล้วปุ่มที่2เนี่ยกับปุ่มที่3เนี่ย มันจะมีมอน ที่คอยเฝ้าปุ่มเอาไว้ ซึ่งคุณต้องเดินเข้าไปใกล้ๆมัน เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะไปเจอแล้ว นี่เนาะ นะ ตรงกลางนั่นเลย คือให้แอบตรงนี้ก่อน ให้คุณตั้งสติก่อน โอเค แล้วหลังจากนั้นก็ เดินไปหามันเลย คุณต้องรีบเดินไปหามันนะ ถ้าคุณอยู่ไกลมันคือมันจะวิ่งมาเตะคุณตาย แล้วมอนตัวนี้สู้ยากที่สุดในเกม ผมบอกเลย สู้ยากกว่าบอสทุกตัวที่ผมเคยเจอ คือแบบ โอ้โห มันไม่มีโอกาสให้เราได้ตอบโต้เลย ผมก็ใช้วิธีเอามันขึ้นหัวเนาะ ซึ่งอันนี้ผมบอกไม่ได้ว่ะ เหมือนต้องก้มแล้วก็เอาหัวลงแค่นี้ แล้วก็ย่อไป มันก็จะเดินอยู่บนหัวเรา แล้วพอเราขยับมันก็จะขยับตาม เราไม่ต้องหันมามองมัน นี่เนาะ เดินเข้าไปแล้วก็นี่ ส่วนปุ่มอันที่3จะอยู่ตรงนั้นเนาะ ตรง ตึกใกล้ๆบ่อน้ำตรงนั้น นี่เนาะก็แค่เดินไปเรื่อยๆ ก็ตึกนี้มันจะมีปุ่มบอกให้อยู่แล้ว ถ้าคุณกดปุ่มที่3เนี่ย มอนมันจะโหดขึ้นทันที คือมันจะ กลายเป็น096อ่ะ นี่เนาะ โอ้เดินติดกำแพง ให้คุณล่อมันมาติดก่อน ผมไม่แน่ใจว่ามันติดหรือเปล่า แต่ว่า ก็ประมาณนั้นแหละ นี่มันติดอยู่บนหัวผมอยู่ แล้วก็มาทางนี้ครับพี่ ก็ช่วงนี้ให้คุณมาตรงกำแพงแล้วก็เอาหน้าติดกำแพง นี่แล้วมันก็จะเดินตามคุณมา คุณก็ขึ้นบนโต๊ะ แล้วก็ให้มันเดินมาจนกว่ามันจะติดโต๊ะ หรืออะไรประมาณนั้น แต่ถ้าไม่แน่ใจก็ ลองมาอีกที แล้วก็เดินให้มันมาตรงนี้ก่อน นี่พอมันมาแล้วก็ให้มันแล้วขึ้นไปบนโต๊ะอีกที นี่เนาะ แล้วหลังจากนั้นก็หันมาดูมัน พอแน่ใจแล้วก็ เปิดแล้วก็วิ่งเลยครับ วิ่งไปที่ตูนเลยครับ อย่าหันหลังมองครับ ไม่งั้นตายแน่ครับ รีบวิ่งขึ้นไปตรงหินตรงนี้ครับ แล้วประตูจะเปิดออก นี่วิ่งเลย วิ่งสุดชีวิต วิ่งวิ่งวิ่ง คือแบบต้องวิ่งอย่างเดียวอะผมเคยหันหลังมองนะ ผมกลัวขี้แตกเลยตรงนี้คือแบบโคตรลึกเลย แล้วมันจะมีประตูมิติอยู่ ก็โดดลงไป คุณก็จะไปที่เลเวล0ก็ต่อไปจะเป็นเลเวล 1.1 เนาะ ที่ผมให้เข้ามาตรงหลุมตอนเลเวล1ก็โดดลงมาเลย นี่ โอเค หลังจากคุณโดดลงมาแล้วมันก็จะพาคุณไปเลเวล 1.1 ก็เลเวล 1.1 เนาะ มันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือ มันมี2ทางออก แต่2ทางออกนั้นมันมีทางออกเป็นไปเลเวลเดียวกันก็คือเลเวลที่3 ซึ่งผมจะบอกทางออกแรกเป็นทางออกในท่อ ซึ่งทางออกในท่อเนี่ยคุณต้องใช้แสงไฟเหมือนกันนะ เพื่อที่จะเข้าไปได้ แต่จริงๆทางออกที่2มันก็อยู่ใกล้กับทางออกแรก ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะสร้างมาทำไม2ทางออกโดยที่มันก็ไปที่เดียวกัน ผมก็ไม่แน่ใจนะ ก็ให้คุณเดินไปทางตามทางนี้เรื่อยๆเลยเนาะ จนกว่าคุณจะเห็นคอนเทนเนอร์ที่มันจะเป็นสีเขียวแบบนั้นนี่ แล้วคุณเห็นคอนเทนเนอร์สีเขียวปุ๊บ คุณก็มันจะมีกล่องอยู่ข้างหลังคอนเทนเนอร์นี้ นี่ให้คุณหันไป นี่ของข้างหลังคอนเทนเนอร์ แล้วก็โดดขึ้นมา แล้วก็ dash เข้าไป แล้วคุณก็จะอยู่ในท่ออะโมกุส ปุมปุมปุมอะไรตรงนี้ แล้วก็เปิดไฟเนาะ เดี๋ยวผมต้องเปิดไฟ อันนี้ผมมองไม่เห็นจริงนะ ขนาดผม มาคลิปดูอีกทียังมองไม่เห็นเลย ก็ให้คุณเปิดไฟฉายเนาะ แล้วก็เดินตามทางไปเรื่อยๆ นี่เนาะ พอคุณเดินตามทางไปเรื่อยๆแล้วมันจะมีตรงหลุม คุณก็โดดลงมาเลย แล้วพอคุณเข้าไปในประตูเนาะ คุณก็จะมาอยู่ ในเลเวลที่3 โอเค เราไปดูทางออกที่2กันเลย ก็ทางออกที่2เนาะ มันก็จะอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลย คือจริงๆผมว่าไปทางออกที่2กับทางออกที่1มันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่หรอก นี่ไอ้ทางตรงนี้ แต่ว่ามันอาจจะระยะทางมันอาจจะใกล้กว่าไอ้ทางออกที่ท่อ นี่เนาะ ให้มาตรงนี้ นี่ คุณก็จะมาเข้ามาโซนเก็บสินค้าหรือก็ช่าง แล้วก็เข้ามาออฟฟิศอะไรก็ช่างอะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็เข้ามาตรงโรง โถง แล้วก็เฮ้อเมือกซิก เมือกซิก ซิกเคยอยู่ที่นี่มาก่อน แล้วก็คุณก็จะไปที่เลเวล3 ก็เลเวล3เนาะมันจะมีเลเวลย่อยที่มันจะเป็นเหมือนลานประลองมากกว่า มันจะไม่ค่อยเลเวลที่แบบ เอาไงอะคือคุณมีไว้เอา PVP อย่างเดียว แต่มันก็ไม่ค่อยมีใคร PVP หรอกก็คือตรงนี้เนาะเดินเข้าไป แล้วก็ไปเลเวลPVP มั้งไม่รู้ พอคุณมาเข้ามาในเลเวลนี้เนาะคุณก็จะเห็นมอนมันสู้กัน ก็คือมันอาจจะไม่ได้drop ของอะไรนะ เหมือนแบบสู้เอามันอย่างเดียวอะซึ่งผมว่าสู้ที่อื่นยังสนุกกว่าเลย แถมมีของด้วยทางออกก็อยู่ตรงข้างหลังคุณเลย แค่นี้คือมันเป็นสูตรปั๊มสสารมืดอะเนาะก็ผมแนะนำให้มาใช้ได้ เพราะว่าพอคุณออกมาแล้ว คุณก็จะอยู่ที่เดิม ใช่ที่ที่คุณเคยเข้าไปเลย นี่เนาะรอแสงมันมาก่อน นี่ แล้วหันหลังไปคุณก็จะเจอตรงนี้ แล้วคุณก็สามารถเข้าออกเข้าออกแบบนี้ได้เพื่อเอาสสารมืด ผมเรียกสสารมืดทำไมไม่รู้มันไม่ใช่สสารมืดเลยสมมติโอเค ไปดูเลเวลต่อไปกันเลย นี่เนาะต่อไปเลเวลห้างที่ผมบอก ก็ให้เข้ามาตรงนี้ นี่ แล้วก็เดินเปิดประตูลงมา นี่คุณก็จะเห็นห้อง ห้องแบบนี้แล้วก็เดินเข้าไป ไปเลเวล 4.1 มั้งไม่รู้ ก็เลเวลนี้เนาะมันจะเหมือนเอาไว้ฟาร์มสเปรย์มากกว่า มันไม่ค่อยมีอะไร เพราะว่าทางออกมันก็อยู่ในจุด spawn ของคุณเหมือนเดิมอะเนาะ คือทางออกเนี่ยจะพาไปที่เลเวลที่ 6 ก็แค่นั้นแหละ ก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับDepths of Reality ทุกเลเวลวิธีหาทางออก ก็ขอให้คุณโชคดีกับการหาทางออกแล้วกัน ผมบอกคุณแค่นี้ละ ก็ bye เจอกันคลิปหน้ามั้ง